ไปกับเฮียวันนี้เฮียจะพาทุกคนไปเที่ยวชมตลาดริมน้ำวัดใหญ่สว่างอารมณ์ อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพ ตั้งอยู่ตำบลอ้อมเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี จะเป็นยังไงบ้างนั้นไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็จะขอแนะนำถึงตลาดริมน้ำวัดใหญ่สว่างอารมณ์นะคะ
ครับ
ตลาดริมน้ำวัดใหญ่สว่างอารมณ์นะคะ ก่อตั้งขึ้นโดยพันตำรวจเอกดรธงชัยเย็นประเสริฐ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่และตำบลใกล้เคียงได้มีสถานที่ในการจำหน่ายสินค้า
ครับ
นะคะ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน
ครับ
คุณพันธ์ ยังไม่ได้ทานข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
งั้นเราไปชมอาหารอร่อยกันเลยค่ะ
ครับไปครับ
ค่ะ ชมกันได้
แต่ขี้เหล็ก
ค่ะแกงกิเลส นะคะร้านนี้คือร้านแม่น้องอาร์มนะคะอาหารอร่อยนะคะในตลาดของเรามี ข้าวมีอาหารมากมายเลยค่ะ
น้องอาร์มน้องอาร์มนี่คือผู้ชายนะครับ
เชิญชมกันได้ ใช่ค่ะ
อืมผู้หญิง เสียดาย
ทองม้วนนมแพะนะคะของดั้งเดิมของตลาดของเราเลยทีเดียว
แต่ขาแต่งหน้าอยู่
นะคะอยู่คู่กับตลาดของเรา มาตั้งแต่เริ่มเลยทีเดียวค่ะของม้วนนมแพะนะคะ ค่ะคุณพันธุ์ชอบทานไหมคะทองม้วนนมแพะ
หากินยากครับ
หาทานยากค่ะที่นี่ขึ้นชื่อเลยทีเดียวค่ะ นี่หมูสะเต๊ะรสเด็ดเจ้านี้ นี่คุณพันธุ์ชอบทานไหมคะหมูสะเต๊ะ
ชอบครับ
นี่ค่ะ
นี่คือของในชุมชนเหรอครับ
ของที่เป็นชาวบ้านนะคะที่อยู่ใกล้ๆเคียงก็มาขายสินค้ากันนะคะ
อ๋อแถวนี้ ครับ
ค่ะแล้วเป็นของสวนอะไรก็จะเป็นปลูกกันเองส่วนใหญ่
อืมก็มาขายพวก
ก็มาขาย เดี๋ยวป้าอยากพาไปดูขนมเบื้องยวนก่อน
ครับ
ขึ้นข้างบนค่ะ เคยได้ยินเอ่ออะไรนะทอดมันหนอกกะลาไหมคะ ทอดมันหนอกกะลามักจะมีที่เกาะเกร็ดนะคะแต่ที่วัดใหญ่เราก็มี
เคยครับ เกาะเกร็ดใช่ ร้านแรกเลย
ใช่ค่ะทอดมันหนอกกะลาด้านนู้นเลยค่ะ นี่ทอดมันหนอกกะลานะคะไม่ต้องไปเกาะเกร็ดเราก็มี มีทานแล้วที่นี่ชิมดูนะคะ
ร้านละชิ้นร้านละชิ้นอิ่ม
ร้านละชิ้น <laughs> ขอบคุณค่ะเอาลองชิม
ครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยว อร่อยไหมคะ
อร่อยกว่าที่บ้านเลย
<laughs> อ่ะไปไปชมกันต่อนี่ขนมเบื้องยวนร้านคุณป้ารำพึงเนี่ยของโบราณหาทานยากนะคะ
ขอชุดหนึ่งครับ
<laughs> จุดหนึ่งอาใส่เลย
เดี๋ยว
<laughs>
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ข้าว
<laughs> นี่ร้านนี้ก็ขนมรังผึ้งค่ะสถานีรังผึ้ง ค่ะ จะเอารังผึ้ง
อืม
ชอบรังผึ้ง
ไม่ใช่สิวอฟเฟิล
บัฟเฟอร์ บัฟเฟอร์ บัฟเฟอร์
เอานี้อันครับ
อืมทานเลย อ่า อ่า มาต่อ มาต่อ อ่า ร้านนี้เป็นของ อันนี้เป็นของประธานตลาด นี่ ส้มตำ นี่นี่ นี่เลยค่ะ คุณพันธุ์ชอบทานส้มตำไหมคะ เนี่ยประธานตลาดนะคะ
ครับ
เขาเป็นประธาน
อืม แซ่บที่ส้มตำหรือแม่ค้าครับ
แซ่บทั้งสองอย่าง อ่า ไปด้านนู้นเลยก๋วยเตี๋ยวไก่ อ่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ มาทางนี้เลย นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เห็นไหมแม่ค้าสวย
เพื่อน
คุณพันธุ์ชอบก๋วยเตี๋ยวไก่มะระไหม
ชอบมากเลยเกือบไปเกาแล้ว
นะคะ สถานที่นั่งรับประทานนะคะ ศาลาทรงไทยเก้าหลังในตลาดของเรานั่งสบายๆเลยค่ะ เนี่ยนี่นี่คือน้องอาร์มเนี่ยค่ะ ที่เมื่อกี้ข้าวแกงแม่น้องอาร์มเนี่ยน้องอาร์มที่ช่วยคุณแม่ทุกอย่างเลย
อ๋อ
น่ารักเด็กคนนี้
เดี๋ยวนะ
อ่ะแปดสิบบาท อ่ะเดี๋ยวพี่เขาสแกนให้ลูก
พี่เขาจะ
อันนี้ก็น้ำพริก น้ำพริกหลากรสเลยค่ะ น้ำพริกมะขาม น้ำพริกกะปิ น้ำพริก โลงเรือ สนใจน้ำพริกอะไรไหมคะ ปลาร้าปลาร้าสับใช่ไหมคะ ปลาร้าสับ
ร้าสับ
ค่ะ
ร้าสับชุดหนึ่งครับ
แล้วอะไร และอะไรอีก
อย่างเดียวนะครับ
นี่
คุณป้าฉวีวรรณพาเฮียของเราเดินทั่วตลาดเลย ว่าไปแล้วเฮียก็ได้ของกินมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะไปค่ะ ไปชมค่ะ ร้านตัดผมนะคะเขามีทีมงานจิตอาสาจากสถาบัน Barber Factory มาตัดผมให้นะคะ
อืม
บริการฟรีให้กับประชาชน เนี่ยค่ะ นี่คุณครูน้ำคุณพานนี่คุณครูน้ำ
ครับ
ทีมงานจิตอาสาจากสถาบัน Barber Factory นะคะ ก็มาตัดผมให้ประชาชนทุกสัปดาห์
อืมสบายไม่เสียตังค์
นะคะ ใจบุญมากน่ารักมาก ฟรีค่ะ และคุณน้ำก็ดูแลอย่างเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีคนสนใจเยอะมาร่วมกิจกรรมมาร่วมโครงการ
ครับ
ตัดไหมคุณน้ำ
ได้
คุณพันตัดไหม
ได้ครับ
อ่ะตัดผมก่อนก็ได้ โอเค
ไม่ต้องตกใจหัวแล้วพี่ตัดได้เลย
ระหว่างรอเฮียตัดผมเสริมหล่อ เดี๋ยวเราตามคุณป้าฉวีวรรณไปเดินชมตลาดกันต่อสักครู่ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าของที่เฮียซื้อจะเยอะแค่ไหนกันเชียว
อ่าร้านนี้ก็จะเป็นไก่ทอดในขายดีมากจะหมดแล้ว ไก่ทอดกุ้งทอดนะคะ ไก่ย่างแล้วก็ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง <laughs> แม่ค้าสดสวยนี่แม่ค้าเขาน่ารักที่เนี่ยอ่านอกจาก คนไทยนะคะที่มาเที่ยวมุสลิมนะคะ อิสลามก็สามารถมาทานอาหารที่ตลาดเราได้ มีข้าวหมกไก่นะคะ ของอาจารย์อานนท์นะคะ ข้าวหมกไก่ รสน้ำจิ้มอร่อยมากๆเลยทีเดียวร้านนี้ก็เป็น อาหารของคนรุ่นใหม่ซูชิ <laughs> แต่เห็นมาขายดีจะหมดแล้ว <laughs> ขายดี จะเป็นพวกอาหารตามสั่ง ผัดไทยกุ้งสดหอยทอดอส่วนสุกี้ทะเล ค้าขายอบอุ่นน่ารัก อัธยาศัยดีน่ารักทุกคนเลย หอยทอดแมลงภู่หอยนางรมอส่วน ผัดไทยขนมผักกาดด้านนี้ก็จะเป็น บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวซีฟู้ดนี่ค่ะบะหมี่หมูแดงนะคะยำวุ้นเส้นรสเด็ดมากๆเลยร้านนี้ป้าเป็นลูกค้าประจำอยู่ ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกนะคะ นี่นะคะ ร้านผู้ใหญ่โรจน์ผู้ใหญ่วิโรจน์นะคะ อร่อยมากๆเลยทีเดียวค่ะ นะคะ หลังจากที่เราได้เดินชมมาทั่วแล้ว
ครับ
คุณพันลองชิมสิคะคุณพันชอบทานผัดไทยอร่อยมากนะคะร้านนี้
กินได้เลยไหมครับ
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
กิน ไม่น่าไหวเริ่มหิวแล้วครับ
เริ่มหิว <laughs> เชิญเลยค่ะ หมูสะเต๊ะก็อร่อยค่ะ เจ้าตลาดเรามีหมูสะเต๊ะสองร้านนะคะ แต่อร่อยไม่แพ้กันทั้งสองร้าน อร่อยเลย อืม อร่อยไหมคะ ค่ะ
นิ่งเลยครับ
ค่ะ คุณพันเคยมาที่ตลาดนี้ไหมคะ
เคยมาที่วัดนี้ครับ แต่ไม่เคยตลาดก็น่าจะเคยมาครับ
เคยมา อืม เพราะว่าตลาดเราก็สิบสองปีแล้วค่ะ
อืมสิบสองปี
ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย
ห้าสิบ
ก็ก็มีงานทุเรียนก่อน ช่วงนั้นก็มีการล่องเรือไหว้พระเก้าวัดด้วย ค่ะ ช่วงนี้ไม่มีมาหยุดตอน
โควิด
ปีห้าหกสอง ภาวะโควิด สิบเก้า นะคะ ค่ะ แล้วท่านก็เลยเห็นว่ามีผู้สนใจเยอะ ท่านก็เลยสร้างตลาดแห่งนี้ เพื่อให้ชาวบ้านมีที่ค้าขาย
อื มครับผม ครับ
ก็ทำให้ชาวบ้านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
มีรายได้เพิ่ม
มีรายได้เพิ่ม เป็น เป็นประโยชน์อย่างมากทีเดียวเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
แล้วก็เราก็ชาวบ้านแรกๆก็อายๆไม่ค่อยขาย ขายแต่ของสวน ตอนหลังก็เริ่มทำอาหาร
เออขายข้าวผัดอะไรเงี้ย
หลากหลายค่ะ เริ่มเริ่มจะทำอาหารหลากหลายขึ้น ค่ะ แล้วก็มีผู้ให้ความสนใจเนี่ย มีทีมงานจิตอาสาพามาตัดผมฟรีอะไรให้ มีกิจกรรมบนเวที
ครับ
เขาสร้างประโยชน์มากมายเลยให้กับ
อืมครับ
ชุมชนของเรา แล้วก็ให้ประชาชนทั่วไปด้วย ตลาดเราก็ไม่ใช่แค่เป็นตลาดนัดหรืออะไรเป็นที่ท่องเที่ยวด้วย ให้คนมาทำบุญด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับผม ครับ
ตลาดของเราเปิดเป็นประจำในทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ และวันสำคัญวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ กิจกรรมประจำของเราก็คือการตักบาตรพระสงฆ์ในทุกวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกานะคะ และนอกนั้นก็ยังมีกิจกรรมชมรมคนรักเสียงเพลงค่ะ ใครที่ชื่นชอบการร้องเพลงนะคะ เราก็จะมีวันเสาร์เว้นเสาร์นะคะ แล้วก็ใครที่มีมาตัดผมนะคะ พาครอบครัวมาพักผ่อนมาตัดผมกันได้นะคะ ตลาดริมน้ำวัดใหญ่สว่างอารมณ์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ผู้ค้าใจดีมีอัธยาศัยนะคะ บรรยากาศโล่งโปร่งสบายนะคะ ขอให้ทุกท่านมาพักผ่อนในวันหยุดอย่างมีความสุขกันค่ะ